สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สามร้อยยี่สิบหก สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผู้ใดมองหญิงด้วยความใคร่ ก็ได้ล่วงประเวณีกับนางในใจแล้ว หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พระบัญญัติประการที่ เก้า ปรามเราให้ระวังไม่ปรารถนาหรือมีความใคร่ทางเพศ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ การต่อสู้กับความใคร่ทางเพศ รวมไปถึงการชำระจิตใจและฝึกหัดการบังคับตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด การมีใจบริสุทธิ์ช่วยให้เราแลเห็นพระเจ้า และยังช่วยเราตั้งแต่เดี๋ยวนี้ให้มองเห็นทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การมีใจบริสุทธิ์เรียกร้องให้มีการอธิษฐานภาวนา การฝึกฝนความบริสุทธิ์ มีเจตนาและวิสัยทัศน์ที่บริสุทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม การมีใจบริสุทธิ์เรียกร้องให้มีความสงบเสงี่ยม ซึ่งเป็นความรู้จักอดกลั้น การแต่งกายเรียบร้อยถูกกาลเทศะ ความสงบเสงี่ยมปกปักรักษาความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจของบุคคลด้วย
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า